โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Rockman กันต่อนะฮะ ไปลุยกันต่อเลยแล้วกันนะฮะ ไวลี่สองนะฮะ หวังว่าจะไม่ตายเหมือนตอนที่แล้วเดี๋ยวก่อนนะ ผมว่าเราเปิดด้วยไฟก่อนหรือไฟฟ้านะ เอาไฟฟ้าดีกว่า นี่เนี่ยหนึ่งที สองที สามที ไฟน่าจะ work กว่า ไฟฟ้ามันเปลือง ไฟฟ้ามันเป็นอาวุธแบบไพ่เด็ดเราจริงๆนะฮะ ผมคิดว่าอาวุธนี้สร้างมาเพื่อสร้างมาแล้วมัน work กับการสู้กับไอตัวคอปเตอร์ที่สุดก็คือไฟนี่แหละ เพราะถ้ามันเข้ามาป้วนเปี้ยนใกล้ตัวเราเนี่ย เราสามารถแค่ยิงให้ barrier มันขึ้นมารอบตัวเราก็ใช้ได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวนะ ข้างล่างนี้น่าจะเป็น นั่นไง เราจะต้องสู้กับบอสอีกรอบนะฮะ คัตแมนนะฮะ เดี๋ยวกัน อุ้ย เอาไม่โดดเหรอวะ ที่อย่างงี้ไม่โดด โดด เออ ซึ่งรอบนี้มันจะไม่มีหินนะฮะ สังเกต แต่ถ้าเราเคยสู้มารอบ อุ้ย อันนี้ไม่น่า ไม่น่าพลาดโดนมันดอกเมื่อกี้ โอเค ต่อไปข้างล่างน่าจะเป็นอิเล็กแมนหรือเปล่าผมจำไม่ได้ น่าจะนะ อิเล็กแมน เอายังนี่หว่ายังยังยังโอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูก่อนตรงนี้เป็นอะไรวะเนี่ย แถวเนี้ย ถือไฟไว้ก่อน อ๋อ เป็นน็อตเหรอ น็อต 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 ท่านั้นน่าจะ เออ ผมไม่เคยใช้ระเบิดให้ดูเลยนี่หว่า เพราะมันใช้ค่อนข้างยากนะฮะ ในความคิดผม โอ้ย เสียวตาย เสียวตาย แพลตฟอร์มมันแคบๆ วังเวงยังไงชอบกลเดี๋ยวก่อน มันจะมีอะไรออกมาปะวะ โอเค ไม่มีอะไรมาก ตรงนี้กรรไกรนะ น่าจะเป็นอิเล็กแมนนะ ผมจำไม่ผิดนะ ตรงนี้ อ่า อิเล็กแมนป่ะ ใช่ใช่ อิเล็กแมน สู้แบบไม่มี high ground นะฮะ เอ้า กรรไกรไม่โดน โอเค เสียเลือดไปหน่อยนึง ไปกันต่อนะฮะ ทีนี้ โอ้ย ทุ่นระเบิดแบบไม่มีที่กำบังเลยเนี่ย เดี๋ยวก่อน โอ้โห ยากยากยากอยู่นะเนี่ย หลบยากอยู่ หลบยากอยู่อะลุยไปเลยดีกว่ามั้ง โอ้โห เลือดเลือด โอ้โห ถึงจะบอกให้ลุยไปเลย แต่โดนไม่อ่วมเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนไม่มีอะไร จะเจออะไรไหมเนี่ย โอ้ มีตัวป๊อกให้เก็บตรงนั้นนะฮะ แต่คุ้มค่าที่จะไปเก็บหรือเปล่านั่นสิ magnet beam ก่อน แต่ต้อง ต้องรีบไปรีบกลับมานะฮะ เพราะถ้าผมมีลางว่าถ้าเราลงไปตรงๆตรงนั้นเราตายแน่ ลางสังหรณ์ผมมันบอก โอเค ได้หลอดเลือด ตายป่าวะเดี๋ยวดู น่าจะหนามนั่นไงว่าแล้ว <laughs> เหมือนหลอกให้ดีใจ แต่เปล่า มันเป็นกับดัก โอเค ไปกันต่อนะฮะ ตรงนี้ไม่ต้องอะไรมาก ยิงให้มันทีเดียวหายให้หมดเลย อุ๊ย ลงเร็วไปหน่อย ไม่เป็นไร ข้างล่างนี้จะมี อ๋อ อันนี้ หล่น ยังไงก็หล่นไม่เป็นไรไป โดน damage ให้น้อยที่สุด Thunder Beam นี่แน่ อาวุธภาคอาวุธนี้มัน โอ พี น่าจะถึงบอสแล้วเปล่าวะผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวนะบอสตัวนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่แน่ใจน่าจะถึงแล้วแหละถ้าผมจำอ่าโอเค มันเป็นหุ่นก๊อปปี้ของตัวเราเองนั่นเองนะฮะประมาณนี้บอสตรงนี้นะฮะ มันเป็นเครื่องก๊อปปี้นะฮะซึ่งศัตรูมันจะใช้อาวุธเหมือนกับที่เราใช้นะฮะ มันรู้สึกใช้ไฟน่าจะ work สุดถ้าผมจำไม่ผิด มั้ง หรือเปล่าวะ ไฟน่าจะ work สุดเปล่าวะแต่เลือด แต่เลือดเราจะหมดก่อนมันแล้วนั่นเนี่ย โอ้แย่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 แล้ว ตายว่ะ ไม่ work ชิบหายแล้วแล้วไฟกระสุนเหลือแค่นั้นอย่างที่ผมเคยบอกไว้นะฮะว่า อ๋อแต่เรามีเวลาอุ้ยแต่เรามีเวลาฟาร์มอาวุธกลับมาอยู่ป่าวะ ไม่เป็นไรไฟฟ้าก็พอได้อยู่ ตอนนั้นผมเล่นยังไง take เดียวผ่านได้วะ <laughs> เมื่อก่อนเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรามีตัว extra นี่นะเรามีตัวเสริมอยู่ไม่เป็นไรหรอก มีโอกาสสามทีเมื่อกี้เสียไปแล้วหนึ่งทีเอ้ยสี่ทีสิเออ Thunder Beam ดูรอบนี้ Thunder Beam มิ่งหลบยากเลยเปล่าวะ เออ Thunder Beam ไม่น่า work ว่ะ เพราะว่า เราเองก็หลบ ไม่ค่อยได้เหมือนกัน ศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดคือตัวฉันเองอย่างนั้นเหรอ อีกทีเดียว ถามจริง ยิงไม่โดนอ่ะโอ้โห ผมเล่นโคตรปัญญาอ่อนเลยวะ ไม่น่าพลาดเลย โอ้ย เพิ่มกระสุนให้ไฟกลับขึ้นมาหน่อยดิต้องใช้ไฟ มันไม่ยุติธรรมอยู่อย่างหนึ่งรู้ไหมท่านผู้ชม อ่าถ้าท่านผู้ชมเคยเล่นไอเนี้ยเซลดาใช่ป่ะ ตอนที่มันก๊อปไอเซลดาภาคภาคไหนวะภาคออคาริน่าอย่างเงี้ย ไอตอนที่เราสู้กับตัวก๊อปปี้เราเองถ้าเลือดเราน้อยอ่ะเลือดตัวก๊อปปี้มันจะน้อยตามไปด้วย <laughs> ผมอยากให้มันเฮ้ยจริงๆ ถ้าเราใช้ Buster ก่อนมันก็จะก๊อปไม่ได้ถูกปะ ความเป็นจริงอ่ะ ใช่เปล่าวะ ต้องอย่างนี้ดิเออกระโดดยิงกระโดดยิงกระโดดยิงโอเคหมดไม่เป็นไรต่อด้วย Thunder Beam ศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดคือตัวฉันเอง ไม่และอีกอย่างที่จะจะทำให้งงคืออะไรรู้ปะ เอากระสุนหมดก็ว่าทำไมทำไมมันหยุดยิง ชิบหายแล้ว Buster กระสุนถั่วโอ้โห เอ้ยแพ้แน่เลยว่ะ เฮ้ย มันไม่ยากมันคือคือพลาดตรงชีวิตแรกนั่นแหละ ชีวิตแรกไม่น่าพลาด เหลืออะไรสู้ได้มั้งเนี่ย กระสุนมันหมดผมลืมดูผมยิงไม่ออกไงผมก็ว่าอยู่ เอาปืนสู้ไหวไหมวะ ต้องลองดูไม่งั้นต้องเล่นใหม่เลยนะเนี่ยตรงเนี้ย ถึงจำนวนชีวิตจะเหลือเยอะ ปกติใช้ไฟเทคเดียวน่าจะผ่านแท้ๆ นี่แหละอย่างที่ผมบอกถ้าไม่มั่นใจว่าจะฆ่าได้ในเทคแรกอย่าใช้อาวุธพิเศษนะฮะ อุตส่าห์นี่ ไม่น่าได้อะเสียเปรียบเพราะว่า แล้วอีกอย่างที่จะชวนงงก็คือตัวกูมันตัวไหนวะเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้กระสุนมันยิงเราลดเยอะกว่าด้วยแหละไม่ยุติธรรมโคตรๆอ่ะ เฮ้ยแต่ไม่แน่ว่ะ มันยิงเราไม่กี่นัดเราตายอ่ะเรายิงมันตั้งหลายนัดกว่ามันจะตายอ่ะ ความยุติธรรมอยู่ไหน ไม่รอด ชีวิตที่มีเยอะไม่ได้ช่วยเราแต่อย่างใดไม่เป็นไรเอาใหม่นะฮะท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมผมกลับมาแล้วนะฮะมาแบบ ถ้าเราใช้ Buster ก่อนล่ะไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าเราปล่อยให้มันก๊อปปี้ร่าง Buster เราไปแทนเงี้ยเออ อาจจะดีกว่าก็ได้เดี๋ยวดูก่อนผมไม่แน่ใจนะ หรือเปล่าอ่ะเอาเป็นว่าใช้ใช้ปืนยิงแรกนี่เราสู้ใช้ถั่วยิงแรกนี่เราสู้ไม่ได้แน่ มันมันยิงเราแรงกว่าที่เรายิงมัน ต้องใช้ไฟนี่แหละแต่ผมเล่นพลาดรอบแรกอะ มั้ง ปะวะเดี๋ยว โอ๊ยทำไมมันวิ่งติดเราแจขนาดนั้นวะพอพอตัวนี้ยอมตายก่อนดีกว่าผมว่า หรืออาจจะชนะได้วะเดี๋ยวดูก่อนไม่ทอด ตัวนี้เลือดเลือดมันเริ่มมาไม่เต็มไง อย่าเปลืองกระสุนไงพยายามอย่าเปลืองกระสุน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลบไม่ทัน ขอเลือดคืนหน่อยเออ ไม่เต็มไม่เป็นไรดีกว่าไอ้นี่ ศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดก็คือตัวฉันเองมัน Thunder Beam จะ work กว่ามั้งเนี่ยหรือเปล่าวะเอาเอาเอาไฟฟ้ายัดไว้ก่อนแล้วกันเหมือนมันยิงง่ายกว่า ต้องรอมันต้องรอแคปซูลมันลอยลงมาก๊อปปี้ทุกรอบเลยใช่ไหมฮะ มา มันมันวิ่งใส่รัวๆเลยอะ จริงก็ไม่ค่อยวะ เฮ้ยเหมือนจะเอาอยู่เหมือนกันวะ เฮ้ยพอชนะก็ชนะแบบโกงๆเฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งพูดเป็นลางอย่าเพิ่งพูดเป็นลางเอาเอาไฟบ้างอะ เดี๋ยวกาแฟเดี๋ยวไฟฟ้าหมด โอเครอด บทจะผ่านก็ผ่านแบบเกรียนๆยังไงไม่รู้ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแล้ววิ่งค้างเมื่อกี้คืออะไรตกใจนึกว่าเกมบั๊ก โอเคผ่านไหมฮะไวลี่เท่าไหร่แล้วเนี่ย อันนี้คือไวลี่สองเนาะ game over ไปหลาย game over ไปรอบสองรอบดิถ้านับคลิปที่แล้วด้วยเนาะด่านนี้โอเค อันนี้ชีวิตที่เท่าไหร่วะเดี๋ยวก่อนนะ ด่านนี้ไม่ค่อยยาวนะฮะ ไอไอไวลี่เนี่ยไวลี่สามนี่ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่เหลือกี่ชีวิตอ๋อชีวิตเกือบเต็มได้อยู่ได้อยู่อาจจะผ่านได้นะฮะ อาจจะผ่านได้ในคลิปนี้เดี๋ยวดูก่อนผมจำไม่ค่อยได้ มันจะไม่ผ่านเพราะอาวุธจะหมดนี่แหละ ควรไปให้ถึงจุดหมายได้แบบเลือดเต็ม พยายามเสียเลือดให้น้อยที่สุดตรงนี้นะฮะ พอบอกพยายามเสียเลือดให้น้อยแล้ววิ่งใส่โอเคมาถึงนี่ละตรงนี้ใช้ Buster อย่างเดียวได้เลยนะฮะมันจะเป็นตรงนี้เป็นด่านนี้มันจะเป็นท่อน้ำนะฮะ เดี๋ยวรอมันจะมีศัตรูบินมาเรื่อยๆตรงนี้เราอุ้ยนี่ไง เราอาจจะหลบกระโดดหลบเอา กระโดดหลบเอาอุ้ยเลือดเลือดไม่น่าพร้อมว่ะ คือบอสตัวต่อไปอ่ะ มัน ถ้าเลือดไม่เต็มมันฆ่ายากจริงๆนะในความคิดผมนะ แล้วถ้าพลาดทีเราต้องเริ่มใหม่เลยแต่ด่านมันไม่ยาวมากนี่เออเดี๋ยวต่อไปจะเป็นระเบิดวะถ้าจำไม่ผิด ใช่ โอ้เลือดโดนไปขนาดนี้แล้วหลบเอาดีกว่านะฮะ ถึง ได้เม็ดเลือดคืนมาก็ เอาได้เฉยเลย ได้แล้วก็เสียกลับไปอ้าเก็บไม่ได้ โอ้โหเลือดเอา ขออนุญาตชีวิตนี้อาจจะต้องยอมตายก่อนนะฮะบอสตัวนี้มันแพ้หินแต่ว่า มันจะเป็นมันเป็นหุ่นยนต์เจ็ดตัวที่ speed มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะตอนแรกๆมันยังช้าอยู่เราก็ต้องใช้ Buster ฆ่ามันก่อนนะฮะถ้าปาหินใส่เนี่ยก้อนเดียวหุ่นตัวหนึ่งมันจะตายในทันทีนะฮะ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า เรามีโอกาสครั้งเดียวที่จะปาหิน นะฮะ เพราะงั้น ถ้าเป็น เราต้องพยายามใช้ Buster ฆ่าสามตัวแรกให้ได้โดยเลือดเราเหลือเยอะที่สุดแล้วเราก็ใช้หินฆ่าอีกสี่ตัวที่เหลือพอยิ่งหุ่นตัวหลังๆมันจะยิ่งวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ประมาณนั้น คือเราต้องพยายามฆ่า ให้เร็วอะ โดยสิจะบอกโดยสีเลือดให้น้อยๆนี่โดนไปเอื้ออ่วมเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย ไม่น่ายากไม่น่าได้ว่ะชีวิตเนี่ย เดี๋ยวเพิ่งเสี่ยงดีกว่า ไม่ได้ละเอาใหม่ ชีวิตที่สามต้องทำให้ได้ต้องต้องแบบเลือดต้องเหลือพอสมควรนะเพราะเรามีโอกาสแค่ครั้งเดียวนะฮะ โอเคชีวิตนี้ห้ามพลาดนะ ต้องยิงมันให้มากที่สุดอะ ยิงมันยิงให้มันตายให้เร็วที่สุดแล้วเราต้องเหลือเลือดเยอะๆอะ โดนโดนกระสุนได้แต่อย่าโดนพยายามอย่าโดนมันชนนะฮะท่านผู้ชม เพราะว่ามันกระโดดหลบไม่พ้นอยู่แล้วอะ เอออย่างเงี้ยพอได้อยู่ถ้าฆ่าตัวนี้ได้แบบเลือดเหลือเยอะๆได้อยู่ไม่น่าละ เนี่ยมันจะเริ่มมันจะเริ่ม ตายสิวะเออได้อยู่อันเนี้ยโอเคผมต้องเสี่ยงแล้วนะอันเนี้ย อะไรโผล่มาผมปาหินใส่ หนึ่งที สอง สาม สี่โอเครอดผ่านตามนี้นะฮะ ยากอยู่เหมือนกันถ้าถ้าแบบเอา Buster ฆ่าเพียวๆโคตรยากเลยตัวนี้ผมว่าไม่รู้แต่มันน่าจะมีคนทำได้นะแต่ผมยังผมยังไม่เก่งขนาดนั้นนะฮะ โอเค ต่อ อันนี้คือไวลี่เท่าไหร่แล้ววะอันนี้คือด่านสุดท้ายนะฮะในของเกมนี้เอาจริงๆอะแต่กว่าแต่ผมไม่น่าจะผ่าน take เดียวผมเหลือชีวิตเดียวแล้วอะถ้า game over ก็ คงต้องพอไว้ก่อนหรือเปล่าวะเดี๋ยวก่อนอาจจะยังได้อยู่ไม่แน่ใจ คืออาวุธพิเศษเรามันใช้ไปเยอะแล้วด้วยไง ตอนเนี้ยอุ้ย ไม่น่า take เดียวผ่านหรอกเดี๋ยวต้องตายผมว่าผมต้องตายแน่ๆอันนี้คนเติมอะไรวะ Thunder Beam อะเลือดแบบ ปริ่มไม่เดี๋ยวนะ แต่เรา เราจะกระโดดไม่ถึงวะถ้าเราไอ้นี้ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ทำไงวะเดี๋ยวก่อน ยิงทิ้งไปก้อนหนึ่ง เดี๋ยวนะปาทิ้งไปก้อนหนึ่งเหรอไม่ใช่ ทำไงถึงจะเก็บได้วะ อย่างนี้เออ แล้วก็ Magnet Beam ยิงขึ้นมา โอเคแล้วก็จะจะเก็บอะไรก็ค่อยค่อยว่ากันซึ่งผมจะเลือกเก็บไอ้นี่ก่อนไฟฟ้าก่อน อันนี้อันนี้เป็นยังไงวะตรงนี้จำไม่ได้เดี๋ยวดูก่อนอ๋อน็อต น็อตนี่ใช้ Thunder Beam ยิงเลยจะง่ายกว่า เพราะถ้าใช้ Buster เราต้องยิงหลายดอกกว่ามันจะตายนะฮะ หรือถ้าแบบช่ำๆหน่อยก็ วิ่งหลบเอาแต่ผมก็ไม่ช่ำแต่ก็เลือกที่จะวิ่งฝ่ามาแล้วโอ๊ย เลือดไม่น่าพร้อมแล้วว่ะ โอเคไม่เป็นไรถือว่ารอบรอบนี้อาจจะลองด่านก่อนนะฮะอาจจะต้องเล่นอีกเล่นอีก save หนึ่งเล่นอีก take หนึ่งเออ ตรงนี้สลิงเหมือนตอนนั้นใช่ไหม รอมันมาโอเค อันนี้เอา magnet กระโดดขึ้นไปเลยนะฮะเพราะไงก็น่าจะไม่พ้นมั้งผมไม่แน่ใจ อีกท่อนหนึ่ง โอเคเป็นบันได ทีเนี้ยเอ่อท่านผู้ชมเห็นกังหันลมข้างล่างนั่นไหมฮะมันเป็น item ที่ จะฟื้นฟูทุกอย่างกลับคืนมาให้เต็มได้นะฮะประมาณนั้นเดี๋ยวนะผมจะลองเสี่ยงเก็บมันดูดีไหมวะ เนี่ยพลังอาวุธพิเศษจะกลับมาเต็มหมดนะฮะ แล้วเรามีโอกาสเก็บ ชีวิตเพิ่มได้ทีหนึ่งโอเค ถ้าเราผ่านใน take เดียวมันก็จะได้อยู่มั้ง ต่อไปจะเป็นมาราธอนบอสนะฮะตัวแรกผมจำไม่ได้ว่าตัวอะไร Fireman ก่อนปะวะหรือ Bomb ก่อนวะ น่าจะ Fireman ก่อนวะเดี๋ยวดูก่อนนะมันหนึ่งจำไม่ได้ Bomb ก่อนวะ ต้องพยายามเสียเลือดให้น้อยที่สุดนะฮะตรงนี้ บอสมันก็เหมือนเดิมแหละอยู่ที่ว่าอุ้ยบอกให้เสียเลือดน้อยที่สุด โอเค ต่อไปน่าจะไอซ์แมนถ้าผมจำไม่ผิดเปล่าวะ หรือไฟก่อนนะไฟก่อนมั้งไฟไฟก่อน เรายังมีอีกชีวิตหนึ่งอยู่แล้วไม่เป็นไร ถ้าถึงถ้าตายตรงนี้ได้ก็ตายอีกทีหนึ่งไม่เป็นไรอะ ถึงจะพูดเอ้ยยิงให้มันโดนสิวะ โหยเลือดเหลือเท่านี้อันตรายเนี่ย ไหวไหมเนี่ย ซึ่งไอ้กังหันน่ะมันเก็บได้แค่ครั้งเดียวถ้าผมจำไม่ผิด ตรงนี้น่าจะไอซ์แมนนะฮะตรงนี้ Thunder Beam สามเส้นไม่ต้องอะไรมาก แล้วมันจะ teleport ออกไปเลยนะฮะโดยเราไม่โดนมันยิงอะไรเลยใส่ทีนี้ก็เป็นกัสแมนนะฮะ ซึ่งอรอบนี้ไม่มี high ground แล้วแต่เราใช้ระเบิด ได้ป่าวะ กัสแมนกัสแมนจะแพ้ระเบิดนะฮะ Hyper Bomb อาวุธของบอมแมนที่ผมแทบไม่เคยใช้เลยนะฮะ โดนป่าวะไม่น่าโดนห่างไป ตายปะโอเค ได้อยู่มา ต่อไปจะเป็น Final Boss ของเกมแล้วนะฮะต่อไปต่อจากนี้ไปนะฮะซึ่งเลือดเลือดชีวิตแรกน่าจะต้องยอมตายไปก่อนผมว่า เดี๋ยวผมจะลองเสี่ยงดูดีวะ เพราะว่าเลือดเราอ๋ออ๋อมันให้เติมอาวุธพิเศษได้อย่างหนึ่งเหรอ ไฟเนี่ยแหละมั้งนะ อุ้ยเติมไฟสิ มา ลุยกันเลยนะท่านผู้ชมชีวิตแรกอาจจะต้องยอมตายก่อนผมจะบอกให้ว่าเอ่อ ต่อไปคือด็อกเตอร์ไวลี่นะฮะซึ่งมันจะต้องสู้กับสู้กันหลายรอบหน่อยอะไอ้รอบไอ้ตัวร่างแรกมันจะแพ้ไฟนะฮะ เนี่ยยังไงต้องตายก่อนเพราะว่าเลือดเรามันเหลือไม่เยอะแล้ว มันต้องสู้สองขั้นมั้งถ้าผมจำไม่ผิด ร่างแรกมันจะร่างแรกมันโอ้แต่ มีโอกาสแค่ครั้งเดียวเนี่ยถ้าพลาดตายก็เริ่มใหม่นะ ไม่เป็นไร ต้องบึ้มต้องบึ้มตัวแรกให้เร็วที่สุดโดยเสียเลือดน้อยที่สุดประมาณนั้น ไม่น่าจะ take เดียวผ่านคิดว่าน่าจะมี game over ต้องมาแก้มือ หรือเปล่านะคิดว่าคิดว่าต้องอะ โอเคอย่างนี้ถือว่าเสียน้อยแล้วส่วนร่างสองให้ใช้ Rolling Cutter นะฮะกรรไกร กระโดดคอยกระโดดยิงใส่นะฮะ ให้คอยหลบอยู่พยายามหลบอยู่ใต้ยานด็อกเตอร์ไวลี่ไว้นะฮะเพราะว่ากระสุนมันจะกระสุนที่เขายิงออกมามันจะไม่โดนเรา มันจะโดนยากไม่ใช่ไม่โดนมีโอกาสโดนอยู่แต่โดนยาก เออประมาณนี้นะฮะ trick ค่อยๆนะฮะอย่ารีบอย่าโลภ อย่าโลภนะฮะใจเย็นๆตอนที่เลือดมันเหลือน้อยเนี่ยมันจะลดแค่ทีละขีดนะฮะ เนี่ยต้องอุ้ยชิบหายแล้วไง เอาชนะก่อนว่ารอดไป โอ้ยโอเคผ่านนะฮะ แล้วเขาก็จะก้มกราบเรานะฮะ โอเคก็เคลียร์เกมแล้วนะฮะตรงนี้ไม่คิดว่าจะผ่านใน part นี้เลยว่ะทึ่งตัวเองเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ก็คือจบภารกิจของ Rockman ลงเท่านี้นะฮะหยุด ด็อกเตอร์ไวลี่ไว้ได้นะเขาตั้งใจจะครองโลกนั่นแหละนะฮะที่ผมลืมพูดไว้ตอนแรกคือมันทำไปทำไมใช่ไหมมันตั้งใจจะครองโลกนะฮะด็อกเตอร์ไวลี่ประมาณนี้ ก็เกมก็จะจบลงตรงนี้นะฮะใช่ไหมวะ โอเคขึ้นเครดิตแล้วนะฮะ Rockman ได้จบแผนการครองโลกของด็อกเตอร์ไวลี่และคืนกู้คืนสันติสุขคืนสู่โลกใบนี้ แต่ทว่าการต่อสู้ที่ไม่จบสิ้นนั้นก็ดำเนินต่อไป จนกว่ากองกำลังทำลายล้างทั้งหมดจะถูกโค่นล้มประมาณนั้นมั้ง สู้ต่อไป Rockman เพื่อสันติสุขของมวลมนุษยชาติประมาณนี้มั้ง Everlasting นี่น่าจะแบบสันติสุข ที่ดำเนินดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ประมาณนั้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจ โอเค Staff ชื่ออะไรวะเนี่ย Planner A จุดคุณ A จุด K ไม่แน่ใจว่าย่อมาจากอะไร คงเป็นชื่อพวกคนญี่ปุ่นเนี่ย ดีไซเนอร์ชื่อคุณยาซูกิจินะฮะ character design ก็คน อ๋อเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกนิดหนึ่งก็แล้วกัน ก็คือทีแรกอะร็อกอะตัว Rockman เนี่ยเป็นหุ่นยนต์ที่เขาสร้างมาเพื่อแบบช่วยงานบ้านเฉยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพอจบภารกิจเขาก็กลับเป็นร่างเดิมนะฮะเนี่ยแบบเนี้ยกลับเป็นตัวปกติแล้วเหมือนถอดชุดออกอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันไม่ใช่ถอดชุดหรอกมั้งไม่แน่ใจ แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตตามเดิมนะฮะแต่แน่นอนว่านี่มันเป็นแค่เกมภาคแรก ก็แสดงว่าเนื้อเรื่องมันไม่ได้จบเท่านี้นะฮะมันยังมีต่ออีกประมาณนั้นนะฮะก็คือนั่นแหละมันมีต่อนะฮะมันไม่ได้จบแค่ภาคนี้เออก็เดี๋ยวเราจะปล่อยเครดิตไหลไปสักพักนะฮะผมถ้าผมนึกอะไรออกผมก็จะพูดไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะได้อ้อนี่ไงก็คือกลับมาที่บ้านนะฮะ Present by Capcom เสนอโดย Capcom ประมาณนี้ป่ะนำเสนอโดย Capcom นะด็อกเตอร์ไลท์นะฮะคนซ้ายแล้วก็ไอหัวเหลืองเด็กผู้หญิงหัวเหลืองคือโรนะฮะเป็นเหมือนแบบเปรียบเสมือนกับน้องสาวของ Rockman นั่นแหละว่าง่ายๆนะเป็นหุ่นที่แบบสร้างมาช่วยงานบ้านกับช่วยงานในแลบเหมือนกันนะฮะประมาณนั้นใช่ป่าวะเออน่าจะประมาณนั้นนะผมจำไม่ผิดนะก็จบลงตรงนี้แล้วนะฮะใช่ไหมวะผมต้องกดสตาร์ทไหมโอเคก็เกมก็จบลงตรงนี้นะฮะยังไงก็ตามขอบคุณที่ติดตามเกมนี้กันมาตลอดนะฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าชอบกันบ้างหรือเปล่าหรือว่ารู้สึกว่าอาจจะไม่ชอบผมไม่ก็ไม่รู้เนาะบางคนก็อาจจะไม่ชอบเกมเก่าอะไรอย่างงี้เนาะแต่ผมแบบมันเป็นความใฝ่ฝันของผมด้วยแหละที่ผมอยากจะเคลียร์ซีรีส์นี้นะฮะโอเคขอบคุณที่รับชมนะครับโปรดติดตามภาคต่อไปนะฮะแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเล่นเมื่อไหร่นะฮะโปรดติดตามภาคต่อไปนะครับ